สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับไลฟ์นี้นะครับ เราจะมาแนะนำ สายพันธุ์ดีๆสายพันธุ์ที่เพื่อนๆอาจจะยังไม่รู้จักหรือคนที่ อาจจะปลูกหรือคนที่กำลังศึกษาอยู่อาจจะรู้จักกันนะครับ อันที่ถืออยู่นี่ก็คือ อินทผลัมครับอินทผลัม สายพันธุ์อะไรพอพอพอเดาเดาเดาได้ไหมครับ อ่าเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับก็เฉลยเลยละกัน อันนี้ เป็นพันธุ์โคเนซี่ครับพันธุ์โคเนซี่ เป็นพันธุ์ที่ ถือว่าติดอันดับ ต้นๆนะครับณณตอนนี้นะครับณตอนนี้ เป็นพันธุ์ที่ติดอันดับต้นๆ ที่เป็นพันธุ์ ให้ผลดก และทนทานต่อ อะไรนะเขาเรียกโรคโรคพืชครับ แมลงอะไรต่างๆก็ถือว่า มีความแข็งแรงทนทานนะครับ อีกอย่างหนึ่งพันธุ์โคเนซี่นะครับเมื่อ อ ถึงเวลาออกลูกแล้วนะครับออกลูกเขาเขาเรียกทลายทลายเขาเนี่ยจะมีความดก นะครับเอกเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของเขาก็คือมีผลสีแดงนะครับมีผลสีแดงเมื่อสุกแล้วนะครับ จะมีรสชาติหวาน กรอบอร่อยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาสายพันธุ์ก็ ขอแนะนำอินทผลัมพันธุ์โคเนซี่ พันธุ์นี้นะครับ สำหรับที่ถืออยู่นี่เป็นพันธุ์โคเนซี่เนื้อเยื่อนะครับเนื้อเยื่อ คือเนื้อเยื่อเนี่ยจะผลิตจากต่างประเทศนะครับจากแลบจากจากแลบต่างประเทศนะครับไม่สามารถที่จะผลิตได้ในเมืองไทยเรานะ ทีนี้พันธุ์โคเนซี่เนี่ยนำเข้าจากต่างประเทศมานะครับ ซึ่ง ราคานะครับราคาที่ที่เห็นอยู่ไซส์ขนาดนี้นะครับ ราคา สองพันห้าร้อย บาทต่อต่อกระถางหนึ่งนะครับไซส์นี้นะครับไซส์นี้ ที่เห็นอยู่นี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีและ ความคุ้มค่านะครับในการที่จะ ลงทุน ลงแรงและก็ฝากความหวังไว้นะครับผมโคเนซี่นะครับฝากไว้ด้วยนะครับโคเนซี่ผลสีแดงหวานกรอบอร่อยนะครับ อายุ บางบางท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับอายุอายุของ ของพันธุ์นี้นะครับส่วนใหญ่มาตรฐานเนื้อเยื่อนะครับก็จะให้ผลผลิตประมาณสองปีครึ่งนะครับสองปีครึ่ง หรืออย่างช้าๆก็ประมาณสามปีครึ่งนะครับ จะจะเริ่มให้ผลผลิตนะครับผม ก็จะประมาณนี้แต่ถ้าเพื่อนๆไป ไปรู้จักกับร้านหรือ บางท่านอาจจะ เพาะเมล็ดแล้วก็นำมาขายนะครับอันนั้นน่ะ จะเขาจะเรียกว่า เพาะเมล็ดนะครับซึ่งมันจะกลายพันธุ์นะครับ เป็นพันธุ์บาฮีเป็นพันธุ์โคเนซี่เป็นพันธุ์ต่างๆ ก็คือ ผลสด ที่รับประทานกันนะครับ ก็คือ เอาเอาเมล็ดมันมาเพาะนะครับคือมันก็มีรสชาติหวานดีนะครับพูดถึงเนื้อเยื่อที่เรารับประทานกันไม่ว่าจะเป็นพันธุ์โคเนซี่อะไรต่างๆเรารับประทานกันเราก็เอาเมล็ดไปเพาะไปเพาะนะครับไปเพาะแล้วมาปลูก ถามว่า มันจะคงความเป็นมาตรฐานไหมมันมันไม่นะครับมันจะกลายพันธุ์นะครับผมมันจะกลายพันธุ์มันจะไม่เหมือนกับพันธุ์เนื้อเยื่อนะครับพันธุ์เนื้อเยื่อมันจะไม่กลายพันธุ์ต้นพ่อต้นแม่มาอย่างไรต้นลูกก็จะเป็นอย่างนั้น จะดกจะใหญ่ จะหวานจะกรอบ พันธุ์เนื้อเยื่อถอดแบบถอดพิมพ์มาอย่างนั้นเป๊ะๆนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่ยังไม่มีความรู้เรื่องอินทผลัมนะครับอยากจะแนะนำให้ ซื้อพันธุ์เนื้อเยื่อนะครับอย่างที่คินถือมันก็จะมีร้านที่เขา นำเข้านะครับลองศึกษาดูผ่าน Facebook ก็ได้นะครับมันจะมีกลุ่มอินทผลัมกลุ่มต่างๆนะครับซึ่งในกลุ่มเขาจะมี ผู้ที่นำเข้า หรือบริษัทนำเข้าเข้ามานะครับแล้วก็เราสามารถสั่งจองสั่งซื้อได้นะครับ สำหรับพันธุ์โคเนซี่ก็เป็นพันธุ์ที่กินผลสดนะครับอนาคต อนาคตก็ถือว่ากำลัง มาแรงราคาผลสดตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน เจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพัน นะครับ ของโคเนซี่นะครับณตอนนี้นะครับเจ็ดร้อยถึง หนึ่งพัน นะครับ ถ้าเกรดพรีเมียมก็ประมาณ หนึ่งพัน บาง บางส่วนก็อาจจะ หนึ่งพันสองร้อย ก็ยังมีนะครับต่อกิโลกรัมนะครับ ลูกลูกผลของเขานะครับ ก็ถือว่าเป็นพันธุ์ที่โอเคใช้ได้นะครับ ของคินก็ ซื้อมา เดี๋ยวประมาณ สิ้นเดือนนี้ก็จะเริ่มลงลงหลุมแล้วนะครับ โอเคครับแล้วก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นความรู้นะครับผู้ที่สนใจ อยากจะสอบถามหรือพูดคุยก็ inbox นะครับแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากพันธุ์โคเนซี่เนื้อเยื่อนะครับ เดี๋ยวจะ แชร์ไว้ใน Facebook นะครับเผื่อใครที่ต้องการอยากดูคลิป อยากดูข้อมูลของเกี่ยวกับเรื่องของโคเนซี่นะครับโอเค หรือจะติดตามผ่าน YouTube ก็ได้นะครับ YouTube ก็จะมีช่องปลามังกรต้นกระบองเพชรนะครับก็จะนำสายพันธุ์ของอินทผลัมพันธุ์ต่างๆมาลงไว้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ